อ้
แม่น
สวัสดีพี่น้อง สิคั้นส้มอีกแล้วเด้บาดนี้
โอ้นี่ครับพี่น้อง
ข้อยบ่ได้ขายเดะ
อืมเอ็ดให้ลูกละลูกเต้า ลูกน้อง ลูกหลานน้องนุ่ง
อืมแจกกันกินนี่ล่ะผู้ใดอยากก็กิน
เจียกันกิน
บ่พอสองมือกินฮอดผมบ่กินฮอดน้องนุ่งบ่นี่
โอ้ยคิดฮอดคือหยังนั่งน้ำตาแล่นตลกลงมาไอ้บ่เว้าบ่ปากกับผู้ใดเลย
ป๊าด
เออ คิดฮอดบ้าวตุ้ยว่าติ
ไปนั่งกูสู้คิดฮอดเบาตุ้ยแฮงโอ้ยนานมาแต่เนาะ
บ่เชื่อ โอ้ยคักเนาะโอ้ย
ยามใดบ่าวตุ้ยสิมาน้อว่าติ
พวนพวนพวน
พอได้มาไล่นำอยู่เด้เนาะ
โอ้ยก็พ่อได้นั่นแหละก็ได้อาศัยน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านั่นล่ะ
เอ อ มันอยู่มันอยู่อ้ายไส้ก็ได้
อืม
พอได้เติมค่าน้ำมูกน้ำมัน
เบาตุ้ยเราดี
เจ้ามาฮอดจะโดนไปนี่
ฮอดวังห้วยวังจักชั่วโมงกว่าแล้วมั้งนี่เนาะ
เจ้าออกมาจากพุ่นจักโมงไง
มันกำหนดบ่ได้แหมมันมาเรื่อยๆแหม
บางเทื่อก็รับค่างานกันบ่
นี่ก็เทียนเพิ่นพี่น้อง
เออบางเทื่อก็จอดเล่นจอดหัวไปรู้จักคนหม้องใดก็จอด คนรู้จักกัน
อืม
เอาจนเขาตั้งตัวบ่ทันน่ะห่าลางเทื่อก็ได้
แม่นอยู่ดอกแม่นอยู่
ฮ้วยไปจั่งใดมาจั่งใด
อืม
ก็ยังว่าอั่นแม่ค้าขายขายลาบแล้วนะ
เนาะ
ว่าจะขึ้นพ่อเล่นน้ำก้นมา
แม่นบ่เพิ่นว่านั่น
ถามเบิ่งเพียงนั่น
อ้ายข่อยเจ้าเจ้าบ่
ควักรถแล่นควักรถน้ำก้นมา
ข่อยสิบอกตรงเด้อข่อยก็มาหน้างานเร็วเติบอยู่เด้มื้อนี้ข่อยมาถ่าเนาะ
บ่
เจ้าบ่แม่นธรรมดาเด้อ้าย FC มาถ่าเจ้าหลายหลาย
ติ
เขาเจ้าว่ามาถ่าไอ้ขมวนผู้ไหน
อืม
เอาเขาเจ้าเอิ้นติดปากเด้อ้ายขมวนขมวนเนี่ยนะ
เออ
โอ้เจ้าบ่ธรรมดาเด้ออ้ายเจ้านี่ซุปน้ำบ่แม่นซุปหน่อไม้เด้อนี่ซุปตาเลยเจ้านี่
โอ้ก็แล้วแต่เด้อ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณหลาย ๆ
อ่ะถามความในใจในไปเติมน้ำมันน้ำมันนี่มีที่เขาเจ้าทักทายบ่มีมีคนทักคนไทยบ่
อืม ก็มี มีครับ มี
อืม
คือว่า
เขาเจ้า
เทื่อแบบจอดปั๊ม
หืม
เขาเจ้าบ่ให้เติมน้ำมันฟรีติ
น้ำมันแล้วเพิ่นก็
มือนะแฮงคิดนะแฮงคิดแห้งคือว่าบางมือเพิ่นหลงสาววันมือปืนเขาเจ้าขับมอไซค์ทาบบ่ไหว
แม่น
บ่อยฟังดูจังหน่อยดูคือว่านั่นไหน
ขี่มอเตอร์ไซค์
บ่ อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์นำก้น
<laughs>
แล้วก็ไปจอดตรงไฟแดงพอดี เลาก็บ่ได้ท้วงดอก เลาบ่ได้มาโบกไม้โบกมือใส่แต่ก็รู้ว่า
ครับ
เอ๊
เออ
มันมือปืน
เขา เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเขาก็ถ่าย
เออ
ใน คือในนั้นเราก็มองเราก็เห็นรถเราด้วย โอ้ เขาถ่ายเสร็จแล้วเขาหันมาเขาก็
อืมเขาว่าซุปตา
แล้วเขาก็ขับรถไป
เอาเขาบอกเลยว่า เจ้าบอกเลยว่ามือปงมือปืนบ่
ฮ้วยข้อยก็ระวังข้อยคือกันเดะ
คิดบ่
แต่ว่าถามว่าคิดบ่ก็บ่คิด บ่ข้อยบ่เคยไป
เออ เออ
สร้างความเดือดร้อนให้ไผข้อยจำเป็นหยังที่เจ้าต้องย้าน
อืม อืม
โอ้
ถูกไหม
อืม
ครับบ่นั้นข้อยจะไปนอนใต้ร่มหมากร่มไม้ร่มไร่เดะ คนที่ทำไม่ดีไว้กับใครก็แล้วแต่
ครับ
จะเดินเหินไปไหน จะย่างกายไปไหน คุณก็ต้องระวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา
โอ้ ผมนี่ระแวงตลอดเลย
ถูกไหม ไปทำอะไรไว้
คิดซื่อๆว่า
เจ้าไปเฮ็ดหยังบ่าวตุ้ย
อืมห่างมันเถอะ
โอ๊ยพอแล้วอันนี้
เจ้าจะมาเว้าหลายช่องนี่นะนี่นะสวัสดีครับแม่ติ่งครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ติ่งรู้โลกรู้นะจ๊ะ จะบอกให้ช่อง เดี๋ยวเอามาแอดมินมาหาสวัสดีครับ หลังจากที่แอดมินมาหาพนักงานต่อครับ อันนี้ อันนี้มาทักทายเพิ่นครับเพราะว่าบ่เห็นไอ้ไส้หลายมือแล้ว
ครับ
ที่หอดเพิ่นอยู่เพิ่นก็ไปทักทายอยู่ดอก
อันบอกตัวกินกินเครื่องดื่มปะ
บ่ครับผมหยังไงน้ำเปล่ามีบ่ไอ้
กินแม่อ้าย
น้ำมี
ครับผมขอบคุณหลายๆนายเด้อน้ำปั๊มแล้ววะอืม
บ่น้ำเอาลงซื้อซื้อมากับ้
โอ
พอบี้
น้ำปั๊มล่ะจอดซื้ออยู่ปั๊ม
อืมนี่ครับพี่น้อง
ห่วย
อันพี่น้องเอ้ยไปกับไปทักทายเพิ่นดีๆก็ได้เด้อพี่น้องเคาะบอกเพิ่นดีๆก็ได้เด้ออย่าไปจอดทาบเด้อ
เออ ขอถ่ายรูปก็ขอถ่ายดีๆเด้อติ
เออขอทายเพิ่นดีๆนะ ค่อยค่อยค่อยขึ้นที่ได้เนาะเพิ่นเพื่อกันแนมได้เนาะ
ก็ก็ก็คนเรามันก็ต้องระวังไว้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถึงเราไม่มีศัตรูก็จริงอยู่ แต่ว่าไอ้ความเข้าใจผิดนี่ มันมีเด้อืมความเข้าใจผิดเฮามันอยู่ในที่แจ้ง
แมน แมนอ้ายจะอยู่พ่อเดือนแล้วบ่เนี่ยฮอดละไป
พ่อล่ะ
จะมาวันที่ไหน
มาวันที่ยี่สิบแปด
เอาฮอดแล้วบ่ได้
เดือนกว่าล่ะ
ก็สิพ่อตัวคันอ้ายละมาวันที่ยี่สิบแปด
พักกันเดือนกับอีกสองวันเนาะสามวันเนาะ
ใช่
เออ
เร็วนี่เนาะ
เร็วอยู่
อันเนี้ยงามเนาะ
อันเนี้ยเนื้อเนื้อใน FC บอกหรือเปล่าซื้อเอง
ชื่อเองครับ เพราะว่าอยากอยากอยากเฮ็ด
อืม
คนเคยเฮ็ดก็สิเห็นสเนี่ยก็สิอยากเฮ็ด
เห็น
คอย
ยาวยาวโลดเนาะ
เนี่ยก็
คอยเบิ่งคลิปเมื่อวานนี่คือว่าบอดมานั่งอยู่พี่บ่
แล้วก็กินข้าวอยู่นี่ล่ะ
เมื่อคืนนี่ บ่
บอสมายึดอาณาจักรข่อยอยู่นี่แหละ
เมื่อคืนเนี่ย โอ
เขายึดอาณาจักร
้
แต่ว่าบัดสิไปแล้วก็เว้าอยู่เด้ เราให้กำลังใจดีเด้
เราว่า เราว่าปล่อยฟังเนี่ย
เราบอกว่ารถคันนี้เจ้าอย่าไปขายเด้อเราอะ
เออน่ะ
เจ้าอย่าขาย
เป็นหยังครับ
ขอให้มีเงินจักยี่สิบสามสิบล้านคันมีแล้วอย่าขายคันนี้แล้วว่ะ
ครับ
นั่นจั่งซั้นแหล้ว
นั่นนั่นเฮ็ดได้เฮ็ดได้นั่นใช่ไหม
FC มาหาแล้ว
บ่
ผู้ใดมากกับผู้ใดได้เจ้าเห็นบ่น่ะเห็นรู้บาตุ้ย
ผู้ใดมาก็มีแต่บ่าวตุ้ยบ่าวตุ้ยเขาบ่ได้ว่าเขาหมอดจักเทื่อเด้บ่าวตุ้ยดังเด้
เออ เออ
แม่แม่อีแม่อีแม่ผู้ใดเนี่ยเสี่ยวกันติ
เสี่ยว
เป็นเสี่ยวแล้ว
เอาผูกเสี่ยวแล้ว โอ
เสี่ยวมอด
้ โอ้ เอา
อืม
เอาเข้าเจ้าหูจักบ่ตัวนี้
ปูสาดแล้วบ่เสี่ยว
มานี่ก็มีเสี่ยวเลยเนาะ
ปูแล้ว เบิ่งแย่งกันเด้อเสี่ยวเด้อเราเลี้ยง
นี่ครับพี่น้องเราบ่ธรรมดาครับเสี่ยวละหลายเด้ แม่นบ่เอาบ่อันรุ่นในรุ่น14บ่โอ้คือดีแท้
น้ำเฮีย
ไม่เสี่ยวบ่ โอ
จ้า
้อ้าวมันก็เกี่ยวกับทะเบียนรถไผเด้บ่ได้บอกเด้พี่น้องบ่ได้โยง
เบิ่งเบิ่งบาตุ้ยมีดเขาดีว่าเจ้าว่า
เขาดี
มีดเขาดี
อ
ดีครับ
ดีว่ะ
าด
อ้ายมีคนมีคนตั้งชื่อให้เจ้าไปครัวคุณหมอดนี่มีมีมีไป
คอยระวัง คอยระวังระวังมี ว่าคำมอดล่ะ
มีหรอบ่
นี่บ่รู้ว่ะ
มีไป อันนี้มีเจ้าบ่อ้าย
มันเขาเอิ้นเชฟติหึ
เชฟบ่ต้มไก่ก็เป็น
เชฟโรเลตไหม
ทอดไข่เป็นบ่อ้าย
โอ้เฮ็ดยากเด้อทอดไข่นี่
คือว่า
นี่ต้องถามบอสเด้อถอดไข่
บอดบอดลักษณะบ่
ต้องว่าเฮ็ดทอดแบบใดล่ะบอสว่าติ
บ่มันมันมันยากเฮ็ดไข่นี่มันเฮ็ดยากอีหลี
คือว่า
เอาเฮ็ดบ่ได้ว่ะเฮ็ดบ่ให้ไข่แตกน่ะจะเอาทั้งในมันออกมาแต่ให้ไข่มันอยู่คือเก่าหั่นแหม
แม่นเสี่ยวอีกแล้ว
อืม
เอาไม่เสี่ยวนะ เอาผสมบ่ว่าสัตว์นี่หยังมันน้ำยังผสมบัดนี้
ดองยา ดองยา
นั่นแน่
รออีกแล้วโอ้ยเนาะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอา
ตัวจริงคือรอแท้ค่ะ
อันมีตังค์บ่ครับ
ขอขาดรอน ขอขาดรอเนี่ยจ้าติ
โอ้
หวัดดีหวัดดี
กะเสียค่ารอเนาะเนาะเฮาเฮาเฮายองว่ารอก็ต้องให้เฮา
แล้วรอหลีบ่
แม่นรออีหลี
แม่อ้ายบัดนี้อ้ายสิได้เสียค่ารอได้บัดนี้
อืม
เสียค่ารอถามเพิ่นว่ามีตังค์ใช้บ่นั่นคันบ่มีข้อยก็บ่มีคือกันล่ะ
เราไอ้กินเก่งบ่เจ้าเฮ็ดหยังให้บอสกินน่ะเมื่อวานนี่
เมื่อวานบ่เมื่อวานบ่มีหยังเลย
เอาเอาแล้วรุ่นไหนบัดนี้เอามากันแล้วรุ่นไหนรุ่นไหนนี่เพราะว่าฮู้บ่อ้ายมันเป็นงานมันมันมันเป็นงานลวงเลี้ยงรุ่น
อืม
รุ่นเป็นรุ่นเพิ่นหาเงินเข้าโรงเรียน
แม่นบ่
ครับงานนี่นั่น
อ้าว
เอาเขาสิบอกคร่าวๆเพิ่นห้องทองมาแล้ว3,000ใบเลยแหละ
มันจะได้มีมีข้อมูลไง
ครับเพิ่นห้องทองมาแล้ว3,000ใบแล้ว
บ่
งานงานรุ่นแต่ละรุ่นเพิ่นว่ามันมี40รุ่นเนี่ยโรงเรียนเนี่ย
อืม เพราะว่า
โรงเรียนเนี่ยโรงเรียนนี้101ปี
ข้อยจะได้มีข้อมูลเว้าหน้าร้าน
โรงเรียนนี้101ปี
101ปี
ครับร้อยเอ็ดพอดี และอีกอย่างกับเพิ่นนั่นรุ่นแต่รุ่นเพิ่นมาหาเงินเข้าโรงเรียน แล้วเพิ่นไปจ้างเขาเนี่ยเพิ่นได้คิวรุดแล้วเนี่ย
บ่
เพิ่นโชคดีแล้วเนี่ย
โอ้ได้คิวหลุด
ครับเพิ่นไปจ้างอาจารย์อยู่บ้านศิลาเบิ่งว่าได้ล่ะข้อมูลนะเอาขอบคุณนะเซียวโอ้ยบ่แม่นขอบคุณได้
อืม ขอบคุณครับ
เซียวหลาย
ขอบคุณ
เสี่ยวจังใด
ขอบคุณได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับกำลัง
อืม ไปใส่มาใส่ก็ให้กระบอดว่าแล้วให้ได้ยี่สิบล้านเด้อ
โอ้ สาธุ
ขอให้โตโยต้าให้นั่นสมใจด้วย
คือกันล่ะเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง.
จ้ะ อืม